ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ประเทศไทยมีความพยายามที่จะค้นหาคำตอบว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค และเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางการขนส่งและโลจิสติกส์ของโลก หรือ Main Trade Lanes โดยอาศัยความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน และลักษณะทางกายภาพที่เปิดสู่ทะเลทั้งสองด้าน คือมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ ที่เป็นเส้นทางการขนส่งหลักของโลกในปัจจุบันโดยการพัฒนาเส้นทางการขนส่งเชื่อมโยงระหว่างฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน จะสามารถลดระยะเวลา ลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งสินค้าเมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางในปัจจุบัน และจะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางโลจิสติกส์ใหม่ จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยควรพิจารณากำหนดแนวนโยบาย การพัฒนาเส้นทางการขนส่ง เชื่อมโยงระหว่างสองฝั่งทะเล ที่จะสนับสนุนศักยภาพ และความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้มีประสิทธิภาพ ด้วยความสำคัญนี้จึงจำเป็นต้องมีการศึกษาผลกระทบของการดำเนินการทั้งในมิติภาพรวมและเชิงพื้นที่ ดังนั้นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช. จึงได้ดำเนินโครงการศึกษาความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยงเส้นทางขนส่งทางทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน เพื่อศึกษาความเหมาะสม ผลกระทบเบื้องต้น และความเป็นไปได้ในการพัฒนาเส้นทางการเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าทั้งสองฝั่งทะเลนำไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์ การพัฒนาและแผนการดำเนินงานที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาด้านโลจิสติกส์และความเชื่อมโยงของพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนได้บทสรุปรูปแบบการพัฒนาที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยการดำเนินโครงการประกอบไปด้วย การทบทวนยุทธศาสตร์ และการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเส้นทางขนส่งทางทะเล เชื่อมโยงฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน การรวบรวมข้อมูลสถานภาพ และปริมาณการขนส่งสินค้า การบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์ และปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งลงพื้นที่สำรวจข้อเท็จจริง และข้อมูลสถานะการพัฒนา รวมถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงไปของบริบทที่เกี่ยวข้อง การวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการเชื่อมโยงเส้นทางขนส่ง ระหว่างสองฝั่งทะเล การประเมินศักยภาพ คาดการณ์ปริมาณสินค้า และความต้องการการขนส่งสินค้าที่จะมีโอกาสใช้การขนส่งในแต่ละรูปแบบ ทางเลือกตามที่ได้มีการศึกษาภายใต้โครงการ และการเปรียบเทียบรูปแบบการเชื่อมโยงการขนส่ง ระหว่างพื้นที่ทะเลอ่าวไทยและอันดามัน โดยพิจารณาความเหมาะสมของแนวเส้นทาง และบริเวณพื้นที่การเชื่อมโยง รวมทั้งการจัดสัมมนา ประชุมกลุ่มย่อย เพื่อแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะ และความคิดเห็นต่างๆ จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง การดำเนินการศึกษาโครงการนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ และกรอบนโยบาย เพื่อผลักดันให้เกิดการประสานการพัฒนาในเชิงพื้นที่ และพัฒนารูปแบบเส้นทางขนส่งและโลจิสติกส์เชื่อมโยง ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ที่สอดคล้องกับบริบทการค้าระหว่างประเทศ ในภาพรวมอย่างบูรณาการ ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น และสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างยั่งยืนต่อไป